สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งคนดังไต่กำแพงครับ
สวสอบตก
<laughs>
มึงต้องบอกเขาว่าสวสอบตกเว้ย แต่ตอนนี้กำลังขึ้น ขึ้นกำแพง เอาเก้าอี้ลุงไปนั่นไหม เอาไปไว้สุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมากี่พุ่นกี่พุ่น
เวลาลงบ่ยากดอกครับ โดดลงเลย
โอ้อย่าว่าทำไงโอ้ยขาหัก
<laughs>
เดี๋ยวลุงนิ่มๆไหม
เก้าอี้กับเกิบ
มาเด้อเบาลัง สอนชัยมาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวผมสิไปถ่ายให้เบิ่งข้างหน้าครับ สิไปดักทางเพิ่นครับ
อยู่ใกล้กับทำบุญได้ครับท่าสี
ถ้าภาพสั่นจั่งใดก็ขออภัยนำเด้อครับ
เออ ค่าน้ำอัดลมคนมาท่าสี เออค่าแห้งมุ้ยไผเอาดอก แน่ๆจะน้ำอัดลมนั่นแหละ
นี่ครับทาสีแล้วก็สิเป็นประมาณนี้ครับผม
เอาซื้อเป็นอย่างเนาะ
แต่ดูดีขึ้นบักคักเลยครับ แต่กี้มีแต่ขี้ไคลจับครับผม โอ้ ขออภัยในเสียงลมด้วยครับเด้อ ลมอย่างแรงเลยโทรศัพท์เกือบหลุดมือเบิ่งหนึ่งนี่ <laughs> ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อครับเด้อที่คอมเมนต์เข้ามาทิ้งไว้ให้ อ่า พวกเราชาวทีมงานได้อ่านกันนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม ขอบคุณพี่ๆ พ่อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่ให้กำลังใจ ปัจจพลซาวด์และก็ทีมงานครับผม
ผู้ขาสั่น
อย่าฝ่าสั้นครับอย่าฝ่าสั้นมัน
ขึ้นสูงขาสั่น
มันบ่ทันสุดครับอย่าฝ่าสั้นครับผม
ยิ่งสูงยิ่งฮ้อน โมเมนต์หนาวด้วยนี่ เหงื่อออกซิกๆเลย
อ่าทำความสะอาดหลังคานหลังกำแพงครับ คานบน นะครับ โดย ปลากระดี่คนทามนะครับ
สวสอบตก
<laughs>
เฮ้ยวะนะ ท่านใหม่ท่านใหม่ อ่าโทรหาอ้อยที่เทนอนเนาะ <laughs> นายพานป่า
<laughs> นายพรานหลายท่านอยู่เดะครับบ้านเรานี่บ้าน
นายพานป่าพานปลา พอปัจจุบันเศร้านะครับ พานแห กับบิด
บางทีก็จับปลามือเปล่าซะเลยครับ
เออ
บ่แม่นบ่แม่นว่าโอ้อวดเดะครับ มันมันเป็นมันเป็นเทคนิคครับ
แต่จะป้ามือเปล่าเลย ไปใส่ถุงมือบ่ใส่ถุงมือบ่เชื่อได้
<laughs> มันบ่แม่นจั่งซั้นครับ จับปลานอกแหครับผม
ดีว่าไปเนาะ
หมายถึงบ่ได้หมายถึงบ่ได้ใช้แหครับบ่ได้ใช้แหบ่ได้ใช้อุปกรณ์ใดใดทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่ามีเทคนิคครับผม
โฆษณาเอา โฆษณาขางกำแพงวัดนั่น
ครับ <laughs> ถ้ามีโอกาสสิถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับ ปีหน้าฟ้าใหม่เด้อครับ แต่ว่า เพราะว่าปีนี้น้ำเริ่มหลายแล้ว
อืม
ลงยางเหยียบบ่ได้แล้วครับ
เรียบร้อยด้วยดี เออโอ้
ผมก็สิ
มันแห้งเมดแล้วล่ะ
ผมก็สิปล่อยให้ลุงดีแล้วโดดลงนะครับ
เอาเอาเอาอีมาไว้เก้าอี้มาเดี๋ยวบาปแล้วโซ่โอ้เนาะ
เนี่ย
นี่ ไปหาเหยียบกระเป๋าคนเหรอ
ไม่ข้าไปอยู่กับกล่องไหมไม่อย่าเผากลางเอง
ขาสมองมือนี่โอ้ยเหยียบทั้งหมด ของสิแตกเลยนะ
จะได้จังเอามาวางอีกสิคือว่าไว้หน้ารถ
บ่หลุดบ่มี
เอ้าเดี๋ยวไฟไว้ให้ ถ้ามีเงินแสนก็สิรักซะดอก
นะแสนสาหัส
มีบ่เงินแสน
แสนสาหัส
แสนสาหัสแสนเจ็บปวดช้ำ
โอ้ โอ้โห
แม่นบ่ครับ
โอ้เนาะโอ้ ปัจจุบันทราบ
โดดเลยครับโดดเลย
โอ้
ตามตามหนึ่ง
โอ้เบาคือ คือไอ้ ให้ตอบ
<laughs>
ให้ตอบไปโซ่อีกรอบแน่
บ่ลง
นี่แล้วแล้วครับ
ครับคลิปนี้ก็
เหลือแต่เหลือแต่คัด อ่า คัดดอกบัว
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่เจอเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามให้ผมปัจจพลซาวด์แล้วก็ ช่อง YouTube ปากกาดีคนทามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม
เอานี่เอาเอาไปเก็บขึ้น